สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ ทาง ช่องต่างๆเนาะสวัสดีพี่น้องทาง YouTube เนาะครับเนาะทาง YouTube ช่องอนุนุนำโขง ชาแนล นะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามา เที่ยวทะเลครับพี่น้องมาเที่ยวทะเลหาดพะยูนเนาะครับมื้อนี้เป็นวันหยุดของอนุนำโขงเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นวันหยุดกันเลยมีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้มา เล่นทะเลนะครับเนาะมีโอกาสได้มาเที่ยวทะเลนานๆหน่อยเนาะ หลังจากทุกมื้อเหมือนเป็นทางผ่านพี่น้องแล่นไปแล่นมาเนาะระหว่างที่ทำงาน นะครับ ระหว่างที่ทำงานกับ กับทะเลเนาะที่ทำงานกับบ้านจังซี่นะถ้าเกิดมันมาใกล้ ทะเลก็สิแวะแต่เบิดถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาได้ชมกันเนาะ มันอาจจะโงกเงกแดดได้พี่น้องเด้อเพราะว่าลมมันแห้งครับลมมันแห้งเนาะ อนุนำโขงก็ มาอัดคลิปเนาะครับอยากมาถ่ายทำให้พี่น้องเขาได้เห็นบรรยากาศ นะครับบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ ทางทะเลหาดพะยูนนะครับ มื้อนี้ก็มีพี่น้องหลายๆคนนะครับ เป็นวันหยุดเพิ่นมา เพิ่นมาเที่ยวนะครับ พี่น้องเพิ่นมาเที่ยว นะครับ สวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศและในประเทศด้วยเด้อครับ ผมมื้อนี้ นะครับ มีโอกาสได้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งวิวสวยงามเนาะ เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวเอาภาพสวยๆงามๆให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับเนาะ เนี่ยครับโอ้บรรยากาศงามหลายพี่น้องบรรยากาศสวยงามหลายเนาะเวลานี้นะครับ เวลานี้ก็สิเห็น พี่น้องเขาหลายๆคนหลายๆท่านก็เจ้าลงมาเล่นเนาะครับเนาะเนี่ยนะครับเนาะชายทะเลมีลูกมีหลานนะครับ มีหลายๆคนพาครอบครัวมาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับเนาะ จะเห็นให้พี่น้องเขาได้เห็นเนาะให้พี่น้องได้ให้เขาได้เห็นภาพสวยๆงามๆนะครับนี่นะครับ นะครับผู้คนหลายหลายมากมายหลั่งไหลมาที่หาดครับเพื่อมาพักผ่อน จากทุกจาก บ้านช้างมั่ง อาจจะมาจากทางอื่นมั่งเนาะครับเนาะ ก็สิมาให้พี่น้องเขา ได้เห็นบรรยากาศสวยงาม ของหาดนะครับ ของหาดในเวลาวันหยุดนะครับ วันหยุดก็อาจจะ มีพี่น้องเขาลงมาเที่ยวหลายเดียนะครับ มาเที่ยวหลายเดีย ก็ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเขาเห็นเนาะเห็นความสวยงามของทะเลไทย เห็นความสวยงามของบรรยากาศ ชายทะเลนะครับบ้านฉางนะครับ เด้อ ตรงนี้เป็นทะเลบ้านฉางนะครับ พี่น้องเป็นทะเล หาดพะยูนครับพี่น้องเป็นทะเลหาดพะยูนเนาะครับ หาดพะยูนที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ ผมพี่น้องมีโอกาสนะครับ มีโอกาสกลับมานะครับ พี่น้องเนาะ มีโอกาสกลับมาเที่ยวครับ พี่น้องมีโอกาสกลับมาเที่ยวเนาะเพราะว่า อันนี้ก็เป็นเขตท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ของบ้านฉางเนาะครับบ้านฉางมีทะเลให้พี่น้องเขาได้ชมนะครับ มีทะเลให้พี่น้องเขาได้ชมค่ะ หาด นี่ทะเลหาด พารานะครับทะเลหาดพะยูนตรงนี้ละก็ทะเลหาดน้ำรินอยู่นู้นนะครับขยับไปทาง นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเนาะครับเนาะอาจจะติดนิคมอุตสาหกรรมที่อนุนมงโขงถ่ายทำไว้พี่น้องก็เข้าไปติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปติดตามได้ครับผม มีให้พี่น้องเขาได้ติดตามเนาะอยู่ตามช่องอยู่ในช่องอนุนน้ำโขง ชาแนลนะครับพี่น้องเด้อ เข้าไปเบิ่งได้ครับผมอนุนน้ำโขงถ่ายทำไปบันทึกให้พี่น้องเขาเบิ่ง นะครับจาก อี พี แรกจนถึงตอนนี้ก็ อี พี ที่หกสิบแล้วนะครับเนาะไปเลือกเบิ่งได้นะครับไปเลือกเบิ่งได้ นะครับสวัสดีพี่น้องเขาทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ อ่าขอบคุณที่มาติดตามช่องอนุนน้ำโขงขอบคุณที่มา อ่า กดไลค์กดแชร์กดเป็นหมู่เนาะเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆของอนุนน้ำโขง ที่ได้ อัดคลิปลงในช่อง YouTube ให้พี่น้องเขาได้เห็นเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้ ลูกๆหลานๆพี่น้องเขา หลายๆท่านหลายๆคนก็เจ้ากับพาลูกหลานมาเที่ยวเนาะครับพาพี่น้องมาเที่ยว แต่อนุนน้ำโขงมาผู้เดียวครับมาผู้เดียวเนาะนอกจากแม่บ้านกับติดธุระเนาะก็เลยมาคนเดียวนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม คลิปนี้ ก็สิฝากพี่น้องไว้แค่นี้เนาะ คลิปใหม่เฮาจังเจอกันใหม่นะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องเอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะก็ให้พี่น้องเข้าชมบรรยากาศ นะครับ รอบๆนะครับนี่นะครับนี่พี่น้องเขาหลายๆท่านหลายๆคนก็เจ้า มาเที่ยวนะครับมาเที่ยวหาดมาเที่ยวหาดพะยูนนะครับ นะครับมาเที่ยวหาดพะยูนนะครับ มีลูกๆหลานๆนะครับ มาเที่ยวนะครับ ให้พี่น้องเขาได้ชมบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศ แถวหาด นะครับเนาะรอบๆหาดเลยนะครับพี่น้อง นะครับรอบๆหาดเลย ก็สิ เห็นบรรยากาศผู้คนมากมายหลายหลายทางนะครับเนาะคนมา คนมาเที่ยวนะครับคนมาเที่ยวแต่พี่น้องเขาได้เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปใหม่พ้อกันใหม่นะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ